กับขุนโจรกฤษณะมาพบกันพอดีครับ
รีบไปเร็ว ถ้าหากว่าช้านะ โอ๊ย
เดินมายังไงเนี่ยฮะ
เดินยังไงยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอฮะ ใช่ ไปเลย เดินยังไงฮะไม่ดูตามาตาเรือตื่นมาไม่ได้ล้างหน้าหรือยังไงฮะเดินมายังไงมาชนคนวิ่งได้ฉันวิ่งของฉันอยู่ดีๆทางเส้นนี้ฉันวิ่งทุกวันเลยทำไมฮะ
เธอนั่นแหละเดินมายังไงเธอนั่นแหละล้างอะไรยัง เธอนั่นแหละเพิ่งตื่นมาเมื่อกี้เนี้ยเธอก็กินไม่หยุดเหมือนกันเธอก็อ้วนเนี่ยเธอก็อ้วนเหมือนกันเธอก็อ้วนก็กินไม่หยุดเลยเธอเนี่ย
โอ๊ยโห พูดอะไรพูดอะไร
อุ้ย วัน
เกี่ยวอะไรกับอ้วน
นี้ฉันชนะ
อุ้ยอ้วน
เกี่ยวอะไรกับอ้วน ฮะ
เธอเดินไม่ดูไง มัวแต่กิน
ไม่เกี่ยวเกี่ยวอะไรกับอ้วนไม่เกี่ยวกับเดินไม่ดู
เออ นี่ ตื่นมาไม่ได้ล้างหน้าหรือยังไง
จะเข้าตาไปแล้ว
ตาก็มีอยู่แค่เนี้ย
อะไร
เดินยังไงให้มาชนคนวิ่งได้วะ
จะบ้าเหรอพูดยังไงให้มันเดินมาชนคนวิ่ง
ตาเซอร์
เธอนั่นแหละเดินมาชนฉันก่อน นะ
เดินมาชนก่อนทางตรงนี้ฉันวิ่งอยู่ของฉันทุกวันฉันไปของฉันทุกวัน
ก็วันนี้มันชนนี่ไง
อ้าว
สารรูปสารล่าง
อุ้ย
ไม่มีสกุลรุนชาติ เป็นใครมาจากไหนไม่ทราบ
อุ้ย
มายืนว่าฉันฉอดฉอดฉอด ตรงนี้มันใกล้บ้านฉันฉันเดินทุกวัน
ใช่ หนูสักคำเถิดตา
ไม่
ที่เขาพูดมาเนี่ยเหมือนกูนะไม่ใช่มึงไอ้หนู
ขอโทษนะเป็นไหม
ใคร ไม่เคยขอโทษใครเว้ย
สู้เขาสิหนู
ไม่เคยขอโทษใคร
ใช่
โอ้โห
สู้เขาไอ้หนู
เอ้ย นี่มัน เรียนแบบแม่ไหมมาเหรอ
ก่อกู
จะเอาแม่ไหมมาเล่น
นี่
อะไร
อยากจะรู้นะ อำนาจบาดใหญ่มาจากไหนกันเชียว ดูจากรูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าที่ใส่ คงเป็นลูกคนมีสตุ้งสตังสินะ
เอาตาถึงนี่
ถึงได้เอาแต่ใจแบบนี้
นี่ ดีที่ตาถึงรู้ว่าฉันเนี่ยเป็นลูกของคนมีตังค์ใช่ไหมการแต่งเนื้อแต่งตัวของฉันเนี่ยมันไฮโซหรูหราไหม
พี่
อยากจะรู้จักเหรอ เดี๋ยวรู้จัก
เป็นอะไรเป็นอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะพี่ดูผู้หญิงคนนี้สิพูดจามารยาทไม่มี
ใช่
ต่อไปอ่ะเธอยังไงก็หาผัวไม่ได้หรอก
เฮ้ย
คงไม่มีใครโง่ที่เอาเธอทำเมีย
ใช่โง่
ไม่อยากให้เธอทำแฟนหรอกใครได้เธอไปอ่ะสวยทั้งชาติ
ไอ้โง่
โง่
มันโง่
ควาย
ไอ้โง่
ไอ้ควาย
ไอ้โง่
มึงอะ ว่าใครเนี่ย
สวยแล้วจ้า สวยแล้วจ้า สวยแล้วจ้าไอ้นุกมึงสวยแล้วจ้า
ยัง
กูฟังเพลงก็ร้องอยู่
เขาร้องว่าสวย
อยากจะรู้นะ
ทำไมเสียเวลาหลีกทางไปได้
เดี๋ยว
ไอ้ตะขัวแขนนี่
รูปร่างหน้าตาก็ดี อยากจะดูชื่ออะไรวะ
เดี๋ยวจะรู้เหรอ
ใช่
สวยๆแบบเนี้ย <laughs> ไม่บอกเว้ย
เฮ้ย
ทำไม
อย่ามาเล่นลิ้นนะ
ไม่ได้เล่นลิ้น
ฉันอยากจะรู้จักบอกชื่อเอาบุญหน่อยเถอะชื่ออะไร
ไม่บอกเว้ย ปานัน
อะ
เออ
ฮะ
ห้ามบอกนะห้ามพูดนะ
ไม่บอกเลย
ใช่
อะไรได้ยินไม่ถนัด คนอะไรชื่ออีหนัน
ฮะ
อีหนัน
อีนันอีนันอีนัน
อีหนันอีหนัน
ไอ้ปักเสีย
อีนันอีนันอีนันโย
อีหนันและอีหนันอีหนันโย อีหนันและอีหนัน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 
อีนันอีนันอีนันโย
ไอ้แจ็ค
โอ๊ย
ไอ้แจ็ค
ฮะ
อะไรเนี่ย
ใคร
เจ๊กอะไรเจ๊กอะไรเจ๊กอะไร
อย่าไปเรียกแบบนี้
อีเจ๊ก
อย่าไปเรียกแบบนี้นะเดี๋ยวคนอื่นเขารู้
พี่ พี่
ยุย
รู้ได้ไงว่าชื่อจีนพี่ชื่อเจ๊กเลี้ยว
เฮ้ย
ไม่ใช่
เจ๊กเลี้ยวถ้าพูดกลับอะไรวะ
ไม่พูดกัน
ชื่อปาหนันเว้ยฮะเรียกให้มันดีๆหน่อย
ปาหนัน
เออ แล้วเนี่ยเป็นใครฮะแต่งตัวไม่มีสกุลลุนชาติ
โอ้ อยากจะรู้จักเหรอ
เออ
กิดดาไงหนูไม่คุ้นหูเหรอจ๊ะ
ว้าวกิดดากิดดาโคตรเท่อะ
เมื่อไหร่จะถึงตอนเราตบมันสักทีว่ามันเที่ยวซะแล้ว
อ้าว
ล้อเล่น นี่
อ้าว
โอเค
คนดูยุตกกิดดาครับ
โอเคแม่โอเค
แม่คนนี้ยุให้ตกครับกิดดา
โอเคแม่หนูจัดการให้
กิดดากิดดาลง
อ่ะ
แม่ มีจ้างโดนตบบ้างไหม
เอ้าจ้างสองฝั่ง
คอยดูว่าพวงนั้นจะเป็นของใคร
นี่ปาหนัน
ทำไม
รับรองนะถ้าเธอรู้จักชื่อฉันเธอจะต้องหนาวไปทั้งตัว
โอ้ ยทำไมเหรอจ๊ะที่บ้านเนี่ยขายน้ำแข็งเหรอจ๊ะเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่เว้ย ฉันไม่ใช่คนธรรมดา ฉันคือขุนโจรกฤษณะ
เนอะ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 อุ้ยสันสันอุ้ยสัน
ตกใจหน่อยตกใจให้หนู
สัน
ไว้เร็วเร็วเฮ้ย
หน่อย
อุ้ย อุ้ยสั่นไปทั้งตัวแล้ว
กลัวดิ
My God Oh my God
กลัว
มีฝรั่งด้วย
นี่อะไรเนี่ย
ต้องกลัวด้วยนะ
I am sorry
นั่นไหนมึง
เขารู้ได้ไงว่าแม่กูเป็นกะหรี่วะ
ไม่ใช่
เฮ้ย เขาบอก I am sorry
หูมึงไม่ดีแล้ว เวน
นี่เราออกจากบ้านมาเจอโจรเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิ
พี่พกเงินมาเยอะหรือเปล่า
พี่ยังไม่มีเลย มีไหมอ่ะ
แต่ว่าฉันพกมาเต็มเลยนะ
เต็มเลยเหรอ
ฉันต้องโดนปล้นแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
โจรที่เหมือนในหนังไงไม่เคยเห็นเหรอ
แบบไหน
ที่เขาแบบ ชักปืนมาดึงกระบอก
เฮ้ย
อย่าปืนนะ
เออ
นะ
มีปืนด้วย
แล้วก็เล็งไปที่เป้าหมาย
เล็งที่เป้า
แล้ว
เราจะปล้นแล้ว
มันจะปล้นแล้วทำยังไง
ปัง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  หยุดนะ หยุด หยุด
เอาละ
หยุดเอาเก็บมาจะปล้นเก็บ
แล้ว เอากิฟ จะป้อนกิฟเหรอ ไม่เอา
ปล้น คนดูดีกว่า
ป้อนเลยป้อนเลย
หยุด ปัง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 
นี่ลูกหลาน ลูกหลานองซานซูจีหรือเปล่าเนี่ย
ต้องกลัวด้วย
ยิงก่อน
ต้องนั่น นั่นตายตายศรรักเพชรวิเชียรแม่งเกิดที่สงขลาว้า
ไอ้พวกโจร 500ไม่กลัวเว้ย
เฮ้ย ไอ้เติ้ลมานี่ดิ
ได้พี่
เมื่อกี้เหมือนกลัว
กูพูดคนเดียวเนี่ยมันดูไม่ยิ่งใหญ่พอ
เออ
มึงเป็นแอคโคให้กูหน่อย
จัดไปพี่
ฉันคือขุนโจรกฤษณะ
เนาะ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 
ฉันเป็นขุนโจรผู้ยิ่ง
ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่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 
ฉันเป็นโจรอยู่ในป่า
ป่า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 
เราก็ไม่กิน
กิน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 
เอ๊ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
แอคโคพี่ไงพูดตามทุกคำ
ดีเหรอ
ดี
ฉันคือขุนโจรกฤษณะ
เนาะเนาะเนาะ
ฉันเป็นขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่
ใหญ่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 
ฉันอาศัยอยู่ในป่า
ป่าป่าป่า
เหล้าก็ไม่กิน
กิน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 
บุหรี่ก็ไม่สูบ
สูบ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 
แอคโคไง
ไม่สูบ
ก็นี่ไงก็มันแอคโคเฉย
เหล้าก็ไม่กิน
กินกินกิน
บุหรี่ไม่สูบ
สูบสูบสูบ
นอกใจก็ไม่เคย
เคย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 
โอ้อันนี้ชัดเลยนะ
เดี๋ยวผมหาให้ครับ
ไอ้จังไร
อะไรอะแอคโคไงพูดตามทุกคำ
ไม่เอา
ไม่เอา
กูต้องแก้หน่อยฮะ
เออต้องแก้ตัว
เหล้าก็ไม่กิน
ไปกิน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 
บุหรี่ไม่สูบ
สูบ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 
นอกใจไม่เคย
ไม่เคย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 
ไอ้ที่เขาว่าจะแต่งงานกูไม่แต่ง
แต่ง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 
โอ้ ย กูแช่
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เอฟเฟกต์มันยาวไป
เหรอ แต่งแต่ง
ยัง
ยัง
โอ้ย
ยิ้มอะไรจ๊ะ
ขยี้ใหญ่เลยนะ
ยิ้มอะไรจ๊ะ
มีไหมแบบเนี้ย
ยิ้มอะไรจ๊ะ
ไอ้ถ้ามึงไปเป็นเอฟเฟกต์ให้เขาหน่อยไหม
ได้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 
ฉันเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปาหนัน
นัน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 
ไอ้ที่เขาพูดกันว่า
ว่า
ฉันจะยอมแต่งด้วย
ด้วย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 
ฉันไม่ยอม
ยอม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 
เดี๋ยว
ไอ้โค้งไง
โอ้ แต่ว่า
ว่า
มันไม่เป็นความจริง
จริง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  จริง
มึงมานี่
ได้พี่
อย่าไปยอกย้อนนะ
ทำไม บอกว่าโจรมันชั่วโจรมันเลว
เออ
โจรมันไม่มีไอ้นั่นหรือยังไง
นี่
ฮะ
พูดอะไรพูดอะไรอย่าหยาบคายนะ
ไม่ได้หยาบหรอก
คนดูเยอะนะ
เออ
ห้ามหยาบคายพูดอะไร
ไอ้นั่นก็คือหัวใจนี่ไง
เอ้าหัวใจเหรอกูนึกว่าหัวไอ้นั่น
หัวใจ
หัวอะไร
ก็หัวใจนี่แหละ
โอ้
เอาแล้วเท้าเอว
อะไรหัวเราะอยู่นั่น
ลูกหลานยาโม
มีอะไรก็รีบพูดมา
แสดงว่าชอบแอคโคเมื่อกี้แน่เลยกูว่า
กูถามจริงไปลอดประตูชุมพลหรือไปลอดประตูผีมาวะเนี่ยฮะ
ชอบ
นี่ปานัน
ทำไม
ถ้าเธอไม่รังเกียจโจรอย่างฉัน
นี่หลบด้วยหลบ
อย่ามาจับนะ
ลองเอาโจรแบบฉันไปเป็นผัวดูสักครั้งไหมล่ะ
นี่ หยาบคายที่สุด
ลองดูไหม
ไอ้ทุเรศ
ทำไม
ไม่ยอมเว้ย
ก็ลองดู
ไอ้พวก ขุนโจรขุนเจงได้ฟังแล้วเซ็ง ลำไส้
จะแค่ไหน
เย้าสักก็เสื่อมไม่เลื่อมใส ไม่ห่างตาซ้ายไม่สน หัวใจแข็งปึง ตึงเปลี้ย ชาติไหน
ชาตินี้ไม่ทันแล้ว
ก็
อ้าว
เนี่ยพูดอะไร
ทำไม
พูดอะไรชาตินี้ไม่ทันอะไร
พูดลอยๆไม่เกี่ยวกันใช่
ใครอยากรับก็รับไป เออเขาพูดลอยๆนั่นน่ะสิร้อยตัวทำไม
แล้ว ร้อนตัวทำไมปะ หัวใจแข็งปึง ตึงเปลี้ย ชาติไหนก็ไม่เจีย ผัวโจร
เฮ้ย
โอ้โหพี่ อย่าไปยอมมัน
เจ้าของรถคอระฆังพอพาน1036ไปขยับรถด้วยนะครับผม
อย่าไปยอมนะ การเลย
จัดการเลยนะ
ไม่ต้องทำเปยเย้ยหยันไปเลยปานั้นคนยิง
เสีย
ถึงพี่เป็นโจร
สู้
ก็จริง ไม่ทำในสิ่ง หยาบโลน ดูสวยเซ็ก เอ็กอึม
ใช่
ช่างสวยสะบึมทุกแบบ
อันแน่
อย่ามา ยวนยั่วยี่ตัวแสบเขาเรียกสวยแบบโลดโผนคุณโจรอย่างพี่
ไอ้ปักเสีย
มีลาคา พี่ลูละยัง อ่อนโยน
นี่อ่อนโยนเหรออ่อน
โอ้
โยนอ่อนโยน ทำไม
วิกฤษณะ
ทำไม
เนี่ยแหละมันรอเวลานี้แหละ
หยุด อย่านะเว้ย
หยุดนะ
สู้ตายอ่ะ
สู้เหรอบอกว่าอย่าสู้ไง
อย่าขัด
ปะโถ ย
เอ้ย
ไอ้
โอ้โหโคตรแมนเลยทำผู้หญิง
โหดประเภทไหนวะ
เจาะยางอาจจะได้วิ่งหนีไปได้อย่าตบฉันเหรอ
อ๋อ
ถ้าตบฉันหอแน่
เฮ้ย
โอ้
ไอ้
แม่เตรียมตังค์ไว้เลย
อ้าว เดี๋ยว
เตรียมตังค์ไว้เลย
ไอ
แป๊บ้
โนมานี่
แป๊บ แป๊บ
เจ๊ เล่นลิเกเนี่ยรู้ว่าเล่นลิเกบางทีเนี่ยมันต้องเล่นลิเกเราหลอกคนดูแต่บางทีบางฉากมันต้องจริงจังบ้าง
เออ เออเออเออ
เมื่อกี้เต้จบอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
มันต้องตบให้จริงตบให้โดน
ไม่โดนไม่ใช่เหรอ
ได้
เออตบให้โดน
ได้
ได้แล้วก็
ได้แม่
โอ้ยไอ้เติ้ลกูว่าไม่ต้องให้น้องนุ่นแล้วดอกเอาแกมาเล่นแทนที่เนี่ย
เออตบต้องตบให้มันโดนตบให้มันจริงให้มันเสียงดังฟังชัดขอแบบเงียบๆต้องตบให้จริง
อ๋อ ตบ ตบแบบต้องตบ ตบแบบว่า แบบนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
โอ้ย โอ
แบบนี้หรือเปล่า
้ ยแล้ว
แบบนี้แหละแบบนี้แหละแต่ว่าเมื่อกี้มันเบาเกิน
ฮะ
เอาตังค์มาไหม
ไป
จ้างตบไม่ใครจ้างพี่จ้าง
ได้แม่
อะไรก็ตบไปแล้วไง
ลิเกให้มันสมบทบาทหน่อยเขาต้องตบจูบกันกี่ครั้งเวลาเล่นลิเกเคยจำมั้งไหม
ใช่ ถูก
ฮะ
ไงหนู
แม่ง
โอเคไหม
แล้วหน้าหนาวด้วย
อุ้ยถึงกับซีดขี้มูกแล้วอ่ะ
หน้าหนาวหน้าหนาวไม่รู้แต่ดูหน้าเสีย
แม่ฟังนะแม่ฟังนะ ไม่ถนัดเลย
โอ้ย
ไอ้
โอ้โหไม่ตบสักทีหน้าเก่งไปไม่เป็นมนุษย์แล้วเนี่ย
เก่งจนเยี่ยวเหนียวแล้ว
เออมาตบก็ตบ
เออ โอ้โหตบสักทีดิ
ตบแบบนี้เหรอ
โอ้ย โอ้โห
แล้วก็แม่เขาบอกข้างหลังมาขอจูบจริงแบบว่าหันหน้าให้แม่เห็น
ไม่ได้
โอ้จริงเหรอ
จริงเขาบอกมา
เสียเปรียบโอ้เฉยๆอยู่เถอะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เคลียร์แม่
มี พี่นุ พี่นี้ เอางี้
เออ
เอางี้แกจ้างฉันสัก500ไหมเดี๋ยวฉันตบแม่
เฮ้ย เอาอะไรตบเอาอะไรตบ
จมูกฉันจมูกตบ
โอ้ยสงสารเธอเด็กฟันน้ำนมยังงอกไปครบเลยอยากให้ตบ
เพี้ยอะไรนะแม่นะ
ตบแล้วต้องจูบจริง
มีอะไรไหม
ของจริงของแท้ของจริง
จะตบ มีอะไรไหม
ให้ตบ
นี่
โอ้ยมันซาดิสใช่ไหมฮะมันตบไม่ค่อยเป็นไง
เออ
คือไม่อยากตบก็คือตบไม่ค่อยเป็น
ใช่
อย่างเงี้ยตบไม่เป็น
โอ้ย โอ
สะใจยัง
้ วัด นั่นยังจะไปกินถ่านก้อนไหนมาวะ
อุ้ยอุ้ยลุกแล้วลุกแล้ว
ลุกแล้วลุกแล้วโอ้ประโดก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 โคราชมาแล้ว โอ้
อ่า โอเค
แสดงว่าแม่เขารักแกน่าดูเลย
ขอบคุณนะคะแม่
แม่ลุกขึ้นมากูดูตูดแม่กูนึกว่าหมอเบอร์40ทำไมแกเก่งขนาดนี้
แม่ แม่ไม่ห่วงผมบ้างเหรอ
อ่า
แม่
ไม่ฟังเลย
โอเคไหม ได้ขอบคุณ
จะให้ตบอย่างเดียวเลยป่ะ
โอเคแม่
เออ
แต่ว่าอนุเขาจ้างผม
น้องนุ่นน้องนุ่น
อ๋อ
น้องนุ่นน้องนุ่นครับ
รางวัลนะครับ
โอ้ยทำไมจ้างตบเยอะขนาดนี้วะน่ะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้จ๋า
เออดีไอเติ้ลไม่โดนตบให้ตังไอเติ้ลดี
ครับแม่
ขอบคุณระบบตุ้งด้วยนะคะ
ได้
ขอบคุณครับ
ได้
ขอบคุณบ้านนุ่นเนตรด้วยนะครับ
อ๋อขอบคุณมากนะครับ
เติ้ลกูดูมานานแล้วกูจ้าง200มึงจูบแม่กูดูเลย
เลย
กูจะได้รู้สึกดีด้วยวะ
เฮ้ยพี่นุเขาพูดอะไรวะกระแทกขวัญใจกระแทกขวัญใจ
แม่แกคนละคู่แกไม่ยุไอ้ลิเกก็มีผัวเมีย
ไม่งั้นแล้วเดินมากูเอ้ยเติ้ลกระแทกขวัญใจกระแทก
คนกระโทกไงต้องชอบกระแทกโอ้คนนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
คนประโดกชอบกระแทกคือกัน
จ้างกู500กระแทกขวัญใจ
โอ้โห
แม่จ๋า
ไปรับรางวัล
แล้วไม่มีใครจ้างตาแห่สัก 500ไปกระแทกคนนึง
อ่ะ อ่ะอ่ะ
นั่นเด็ก
อ่ะมัวคุยบอกว่าไปรับรางวัลไม่ได้ยินหรือไง
ทำไมไม่ โอ้โห
เออ
สายตาไม่ฝักใฝ่เลย
โอ้โห
ใช่
โอ้ย
มันใช้ตังค์หลายบาทนะเว้ย
หนูเอ้ยมึง
ค่ะ
ลาได้
พี่นุ
ขอบคุณค่ะ
พี่นุเมื่อกี้คุณแม่จ้างพี่นุ่นตบพี่นุแล้วเดี๋ยวผมหาเสียงบ้าง
ได้ทุกคน
ท่านผู้ชมครับ
ได้ทุกคนหนูไม่ต้องกลัวได้ทุกคนไม่ได้แต่เราสองคนนี่แหละไม่ต้องกลัว
ขอบคุณครับ
วันนี้น้องนุเดินทางมาถึงโคราช ฝากไว้เขาเปรียบเสมือนเขยโคราชอีกหนึ่งคน
เฮ้ยเติ้ล
ถ้าเกิดว่าใครจะจ้างน้องนุไม่ต้องใช้ตังค์ครับใครอยากจ้างน้องนุให้หอมน้องนุ่นขอเสียงปรบมือนะครับ
ไอ้เติ้ลมีแม่คนเดียวไม่ปรบมือแม่คนนี้
ไม่ใช่ไม่ปรบมืออะไร แม่ฝั่งไหนกันแน่แก จะนุ่นหรือจะนุ่นเอาฝั่งนุ่นฝั่งนุ่น
แม่เขาห่วงลูกสาว
ยุให้ลิเกเอากันไงก็
ทำไม
เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
มีอะไรไหม ดึงหน้าทำไม
ดึงหน้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 เฮ้ยเสียงเสียง
ดึงหน้า
โอ้โห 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 โอ้
โยกเยกเอ้ย
หนูมึงจูบหันหน้าไปหาแม่หน่อยสิวะให้แม่เห็นดิแม่เขาทำอะไร เอาเลย หนูเล่นอะไรแม่กลับบอกว่าดูหนังเอ็กซ์ที่บ้าน3 รอบแล้วนะ ไม่มีอารมณ์อ่ะ โอ๊ย
โรคจิตเหรอโรคจิตเหรอ
เอาแล้ว
โรคจิตเหรอ หอมเฉยๆไม่ได้
อุ้ยขยี้
มา
กูรู้จักพี่กูน้อยไปซะแล้ว
โน่
เออเสียงหนูเสียงลูกยาโมลูกยาโม
โมโหแล้วนะ หอมอะไรนักเนี่ย
เอา
อ้าว
โอ้โห หอมไม่แก้มช้ำหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
แล้วไปไหนไม่ได้เหยียบตังค์
หนีก็หนีไม่ได้เอา
อ้าว
เขาให้ตบก็ตบเล่นสมบทบาทรู้แต่ที่หอมไม่ได้แก้มช้ำหมดแล้วเนี่ย
กูโดนอีกแล้ว
เสียเปรียบว่ะ เอางี้ หนูหอมเอง
เฮ้ย นุ่นไม่เฮ้ยนุ่นเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้
เร็วมาก
ทำไมกิ่งฟ้ามันอ่อนอย่างนี้วะ
เอ็งโน้มตัวเข้าไปหาเลยเร็วมาก
หิวโหยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเจ็บอ่ะ
โอ้ยสั่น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 
หน้า
กูเจ็บอ่ะ
ไปดีกว่า
ไป
ผมดีกว่าผมดีกว่า
ไปดีกว่าไปดีกว่า หนีดีกว่าหนีดีกว่า
โอ้ยกูชอบเชิงนางคนนี้เธอเว้ย โอ้ยกูอยากให้แม่กูเป็นอย่างนี้เด้อ พ่อ เฮ้ย นั่นนั่นยึกยัก
วิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า
โอ้ แต่อ่อนไปได้ก็ใครมาวะเนี่ย โอ้โห โอ้ยเวียนหัวในกระเพาะ
ไม่ได้วะ ไปข้างหลังดีกว่าไปข้างหลังดีกว่า
เอาตูดนำนาซะด้วย
วิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า
วิ่งตามดีกว่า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 
ทำไมมันน่ารักอย่างนี้วะ
แต่ว่า วิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า
วิ่งตามดีกว่าวิ่งตามดีกว่าวิ่งตามดีกว่า
โอ้โหขนาดนั้นมึงเอาตามไปขึ้นรถทั้งคู่เลยปะ โอ้โห
มานี่
เออ จะได้มีเพื่อนไป
ประกบปาตะโกจี
ตกใจ
นี่หิวโหยจริงๆกูเชื่อแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
โอ้โห
อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยปีปอปีปอ เป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นงี้นะ
เป็นอะไรนะ
วิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า
หนีไม่ได้เล่นก่อนเล่นให้จบหนีไม่ได้
ไม่ไหวอะ
จะหนีอะไรเล่นตามเรื่อง
แบบนี้ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวเรื่องอะไรแค่อุ้ม
ผมมันหนักมากเลย
โอ้โห
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะงานที่แล้ว
งานที่แล้ว
เมื่อวานนี้เลย
40
แล้วงานนี้อ่ะ
48
โอ้โห8 โลมันหนักอะไรวะ
เอาก็หนักไอ้นั่นไง
เฮ้ย
อะไรไอ้นั่นอ่ะ
ไอ้นั่นมันหนัก8 โลเลยเหรอวะ
มงกุฎ
อ๋อมาถึงมงกุฎ
อ๋อ
สาธุใครโกหกขอให้ฟ้าผ่าเวทีการแสดงซะ
เอ้า มึงขำอะไร
ก็มึงถามไอ้นั่นก็มึงมาถึงมงกุฎไง
ก็เออไง
ก็มงกุฎมันก็หนักอยู่แล้วประมาณ 4-5 โล 7-8 โลประมาณนี้แหละ
ถ้าไอ้นั่นมันหนักมากก็ถอดไปก่อน
ถอดได้ด้วยเหรอไอ้นั่นอ่ะ
เอ้าก็มงกุฎไง
อ๋อเออ
มวยเราสู้มวยเราแบกน้ำหนักไหวมวยเราสู้
ปล่อยฉันไปนะ
ไม่ปล่อย
มึงปล่อยไหม มึงปล่อยไหม มึงปล่อยไหม
เฮ้ยเฮ้ย อย่าให้เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ลอยเว้น
คุณแม่ขอทุงเลมา
โอ้ยเดี๋ยวไม่ไหว
อะไรอ่ะ
อะไรอีกอะ
อะไรอ่ะ ไม่ใช่ เล่นแม่พี่เขารู้ว่าช่วง
ไม่ใช่
เป็นอะไร
ชุดนี้มันหนัก
ไม่เกี่ยวกับชุดอะคือทุบได้คือพี่นุ๊กเขาเล่นลิเกมาหลายคืนแรงเขาไม่ค่อยได้นอน
อืม
ทีเนี้ยเวลาพี่นุ๊กเขาอุ้มมาเจ้เป็นผู้หญิงเจ้ก็ต้องช่วยสปริงตัวให้เขาหน่อยเดียวใช่สปริงเดี๋ยวดูสมมติว่าพี่นุ๊กเขาช้อนปุ๊บเจ้อยู่ท่านี้เจ้สปริงอย่างเงี้ยเนี่ยสปริง
ใช่
ปึ๋ง ปึ๋ง
สปริงช้อนมา
ปึ๋ง
ช้อนหน้าผาก
อ๋อจะได้อุ้มง่ายๆใช่ไหม
ทำได้ไหมเดี๋ยวลองทำไงเติ้ลมาเติ้ลมา
ดู
อ่ะต้องลองทำสิ
เติ้ล เติ้ลเติ้ลเติ้ล
มา
นะ
สาธิต เติ้ลเติ้ลเติ้ลเป็นนางนะ
เดี๋ยวพอด้านหน้ารัววิ่งเตงเลยเอ้า
ไหนลองทำสิ
ดึงแวบช็อตเด้งดึง โอ้ รอดแก โอ้โห
ไอ้เติ้ล
สภาพเหมือนหมาโดนสิบล้อเหยียบเลยอะ
ไม่ได้แล้วเติ้ลแบบเนี้ย
ลูก คอกูเกือบลงมาตัก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอะ ฮะ
อะไรเป่าแตก
เป้าแตก
โหมันเยอะมากเลยเนี่ย
เอางี้แกเล่นไปเดี๋ยวฉันปิดให้
เติ้ลดูดิ
โอ้โหพวกคุณเลย
อย่าแอบมองนะเติ้ลดูดิ
โอ้โห
ไอ้เติ้ลมึงอย่าไอ้นี่นะเว้ย
ไหนหันมาหาแสงดิมองไม่เห็นหันมาหาแสงดิ
ฮะ
มองไม่เห็นหันมาหาแสงดิ
กูไอ้เติ้ลมึงปิดดีๆกูอายเขาแล้วไอ้เติ้ล
อะไรนะ เดิน
อายเขาแล้วปิดยังเนี่ย
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วนะ
เดี๋ยวดีดีก่อน
โอ้ยลูกพี่ตูดยังไงอะตูดแตก
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้ลูกน้องฉันปิดให้ก่อน ไอ้เติ้ล ไอ้เว้ย
เอาอย่าดื้ออย่าดื้อต้นเขาทำให้อยู่อย่าดื้ออย่าดื้อ
ไอ้เติ้ล
มันปิดให้เอาปิดดีปิดดีปิดดี
ไอ้เติ้ลดีๆ
โจรอย่าดื้อ
รู้แล้ว
เขาทำให้อย่างดีเลยทับนอกด้วย
อ่ะ
ก็แค่นี้ ทำไม
พี่นา
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
เขาขำอะไรกันวะ
ไม่รู้
เขาขำอะไรกันวะ
เล่นเป็นด้วยนะ
มันโอ้โหหนักเลย
นนท์นชาเคยดูหนู
โอ้ยเวรกรรมกูจริง
เคยเย็บขากางเกงได้เย็บขาตัวเองได้หนูเย็บตูดให้เขาได้ไหม
เมื่อกี้นี้เลยจังหวะ
เคย พบแป๊บโอ้ เหลี่ยมแตกเหลี่ยมแตก
เฮ้ยมัน
ไอ้หนูจะใส่เลยถอดเถอะ
โอ้มาทีนี้กูโล่งแล้วมา
หมูมันอึดอัด
ดีนะ
นี่
ปั๊บนี่
ไม่ต้องยกมึงขยันยกไม่ต้องยก
มา
ปล่อยนะ
โอ้พบ
โอ้ยนุ่นไม่ยก
เอาไว้ช่วยตัวช่วย
โอ้โห
เอาคุณแม่ขอทงเลมา ให้น้องโนลำทงเลส่วนน้องนุ่น ลำด้วยมือน้องโนลำด้วยเท้า
อย่า
รอกูด้วย
เอาติดอีกแล้ว
โอ้ พังหมด
ขาอ่อน แล้วพระเอกกระดองหอมขาอ่อน
พังหมดแล้วกู
เธอ
ป้านัน นั้นรอป้านินด้วย
มึงไปเลยปลอดภัย มึงเก็บอาการหน่อยผู้หญิงที่สาวไปแทรกไปไหนอะเธอนั้นไปด้วยมึงไม่มีอารมณ์อะหนู
กูก็ต้องกลัวสิ
ไม่ต้องกลัว
เมื่อกี้เขาเล่นไปดินี่นี่ดีกว่านี่ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่ากูก็อยากเล่นอย่างเขาไงอันนี้ดีกว่านี้ดีกว่า
หนูไม่ต้องกลัว
พ่อแม่มึงได้กันที่ญี่ปุ่นเหรอฮะ มึงต้องซอยถี่ขนาดนั้นเล่นกับพี่ไม่ต้องกลัวตบ
โอ๊ยมาถูกเนื้อต้องตัว
น้อง น้องโอ้ย สะกิดไม่ได้เลยมึงเป็นอะไร
ก็เป็นผู้หญิงไง
มึงลิเกหรือบุ้งลนสะกิดขันยิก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 เลย
อ่ะกูไม่เคยผ่านผู้ชายใช่ไหมเวลาเป็นสาวเป็นนางเนี่ยเขาห้ามผู้ชายเนี่ยถูกเนื้อต้องตัวถูกไหมคะแม่
มึงถามใคร
เขาไม่ให้ถูก
ไม่ว่างแล้วยุคพระเอกเสร็จนั่งเมาแล้ว เมาแล้วดูคลิปย้อนกลับแล้วกอกลับอย่าเลยกออย่าเลยกูเห็นเลยเนี่ย
เขาไม่ดูเราแล้ว
ไม่ดูเราหรอกกอกลับดูมันตบกันตอนไหนจูบกันตอนไหนแล้ว
เออ เอางั้น
เรากลับไปบ้านนะเราให้ผัวแต่งชุดลิเกนี่แต่งชุดนางเอกมึงเอ้ยลอกกันทั้งคืน
อ่ะ ตบ
มึงเชื่อกูเถอะรับประกันได้
ทำไม
มึงดูฟันดิลอกจนฟันน้ำนมไม่เหลือแล้วอ่ะ ผัวตาย
โอ๊ย ตายแล้ว
ผัวตายจริงเหรอแม่แม่ครับเมียผมตายเมื่อปีที่แล้วครับแม่ ใครดูจะแม่กับกูได้กันจะได้มึงเคยดูนะมึงจิ้งงานฉลองนี่แหละกูมารอบต่อไปแน่
มาใช่ไหม
ทำตัวอย่างให้เธอดูเธอตบฉันดึงมากอดฉันดึงมาจูบฉันดึงมาอุ้ม
ต้องตอบแบบเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก เขาไม่มีใครจ้างมึงกับกูหรอกมึงเห็นไหมเขาได้กันลืมมึงกับกูได้อะไร
ไม่ได้
ไม่ได้อะไรแต่ผู้ชมทางบ้านให้กำลังใจมึงอยู่
ให้กำลังใจใช่ไหม
ตบปุ๊บพี่ดึงมาอุ้มเลย
เดี๋ยวเราจะเป็นข่าวหรือเปล่ามีคนก็ถามว่าหนูกับนางแหเป็นผัวเมียกันเหรอ
หนูดู
จ๋า
สภาพดูหน้าตาพี่ด้วย
แก้ข่าวหน่อยค่ะ
คนที่จริงแล้วเขาไม่ได้ใช่เมียผมนะครับแต่
ค่ะ
เรามีลูกด้วยกันสองคนนะครับผม
ค่ะเขาไม่ใช่ผัวหนูค่ะแต่หนูเป็นเมียเขาค่ะ
เราเป็นน้าหลานกัน
ค่ะ
ตบแล้วพี่ดึงมาอุ้ม
ตบเลยนะ
ตบเลยเอาแบบ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมึงนี่ฉายาเกียรติบ้านช่องเปล่าวะเนี่ยฮะ ตบกูลืมบ้านลืมช่องเลยนะ
เดี๋ยวเขาว่าไม่สมจริงนะ
อ่ะโอเค นี่ถ้ากูมึงกูต้องหาแมคโครมางัดไหมเนี่ยฮะ นี่โอ้โหสภาพ สภาพหนูไหวไหมเนี่ย หนูพี่อุ้มหนูไม่ไหวจริงๆหนูหนักเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
ปีที่แล้วหนักเท่าไหร่
60
ฮะปีที่วันนี้
วันนี้70แล้ว
มันหนักอะไรหนู
หนักไอ้นั่นแหละ
ฮะ หนูอย่าบอกนะหนักไอ้นั่น
ไม่ใช่มงกุฎด้วย
เอ้ยมันคืออะไรหนู เอ้ย เอ้ยอุ้ยกูอยากแบกน้ำหนักกูอยากแบกน้ำหนัก ตบพี่อุ้มเลยเอ้า